ความเดิมตอนที่แล้ว
พี่มาหาใครหรือเปล่า
ที่มาตามหาพวก
แพทริเซีย
อายุแค่นี้ไม่ควรฆ่า
ถ้าไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า
พวกมันใช้เธอเป็นเครื่องมือ เด็กทุกคนที่มันสร้างขึ้นมาเป็นนักฆ่า ถ้าไม่ถูกบังคับ ก็ต้องไม่มีทางเลือก
พี่รู้ได้ไง
ฉันกับแพทริเซียเคยเป็นแบบเธอ
พวกแม่งใหญ่กว่าที่เราคิด
งานนายใหญ่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งขององค์กร แล้วเรื่องแพทริเซียไปถึงไหนแล้ว
มีข่าวจากสายใต้ดินบอกว่าเธอถูกจับตัวไป
ผมมาหาบรมครู พวกมันคงคิดกำจัดเธอทิ้ง
ฉันพาเขามาเอง
เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ได้มาหาเรื่อง
พี่ระดา
ไอ้นี่แหละที่มันจับตัวน้องเธอไป
ไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่ได้มาต่อสู้ ฉันมาเพื่อเจรจา
เข้ามาที่นี่ก็ต้องสู้ มีแต่คนตายเท่านั้นที่จะได้ออกไป
เด็กอย่างเธอควรได้ใช้ชีวิต ไม่ใช่ฆ่าคน
ฉันไม่ใช่เด็ก
พอได้แล้ว
พ่อครู
พ่อครู
สวัสดีครับพ่อครู
ผมมาเพื่อถามอะไรบางอย่าง ถ้างั้นก็หมายความว่าแพทริเซียไม่ได้ถูกจับมาที่นี่
นายใหญ่ไม่ใช่เป็นศัตรูของนาย
พ่อครูหมายความว่าไง
คนที่สั่งเก็บนายอยู่สูงกว่านั้น
ตั้งแต่ผมโตมาที่นี่ ผมนึกว่าผมรู้หมดทั้งองค์กรแล้ว กลายเป็นว่าผมไม่รู้อะไรเลย
ทุกคนล้วนมีเหตุผลของมัน ฉันขออะไรนายสักอย่างได้ไหม อิลดา ช่วยพาเธอไปกับนาย
แต่ว่าเธอยัง
นายก็ต้องรู้ดีว่าทุกคนที่ฝึกกับฉัน จะต้องมีเส้นทางเป็นยังไง ฉันอยากวางมือ อนาคตของทุกคนขึ้นอยู่กับนาย ถ้านายชนะ
แล้วถ้าผมแพ้
งั้นสิ่งที่ฉันสอนนายไป มันก็สูญเปล่า
ทำไมถึงเชื่อใจผม
ถึงเราจะอยู่ใต้เงามัจจุราช แต่นายเป็นคนเดียวที่กล้าต่อกรกับพวกมัน
มึงเอาอีกแล้วไอ้กิจมึงพาใครมาอีกแล้ววะเนี่ย
อิลดา เธอไม่มีที่ไป เดี๋ยวเธออยู่ห้องเดียวกับบุญภาแล้วกัน
ทำไมเขาถึงช่วยเรา
ฉันต่างหากที่ช่วยพี่ ถ้าฉันไม่พาเขาไปหาพ่อครู พี่ก็คงไม่ได้ออกมาหรอก
เฮียแล้ว ไอ้กิ๊ด ไอ้กิ๊ด แม่งรู้ตำแหน่งเราแล้วเว้ย
เตรียมตัวให้พร้อม เราต้องมูฟ
เราพร้อมแล้ว
ลุก
แทนย่าคุณไม่ได้มาคนเดียว แล้วเธอก็ไม่เคยทำงานพลาด ขอโทษนะแทนย่า เราก็มีงานต้องทำ
พี่แทนย่า
ไม่ต้องห่วงเขาไอ้กิจเอาอยู่
พวกเราไม่มีทางสู้มันได้
เรายังมีโอกาส
เราร่วมมือกันได้
พวกมันน่าจะไปกันหมดแล้ว